ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่ง การเฮ็ดข้าวเม่าเนาะครับเนาะ เฮ็ดข้าวเม่า เป็นวิธีการเฮ็ดข้าวเม่าแบบใหม่บ่คือเก่าบ่คือ โบราณบ้านเฮาเคยเฮ็ดมา อ่าซึ่งถือว่าเป็น เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ได้เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ปะพี่น้องไปนำกันบัดนี้ ครับพี่น้องบัดนี้ก็มาฮอด อ่ามองเพิ่นเฮ็ดข้าวเม่าเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดได้ก็เฮ็ดขายเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเฮ็ดกินเด้ อ่า โอ้ยกำลังตำสนั่นสะเนืองอยู่พี่น้อง บ่แม่นคนตำเด้พี่น้องบ่แม่นคนตำ สวัสดีครับ
ครับห้องจันทร์เลย
อ่า อ๋อ โอ้เฮ็ดได้นี่เนาะครับเนาะ
ให้เขาลงภาคภาคภาคหรอก
วันนี้เขาก็จะโต้ใส่บุญแม่นบ่
เขาลงบุญ
อ่า นี่คือขั้นตอนการ เอาเม็ดออกจากห่วงเนาะครับเนาะอ่าเขาเอิ้นหยังนี่
ปั่นข้าว
ปั้นเขาเอ่อปั้นเขาเม็ดออกจากห่วงเออเฮ็ดลักษณะนี้นะครับเนาะ
ปั่นปั้นเอาเม็ดออก แต่สมัยกี้เคยพ่วงปู
เออมันใส่เวลาแม่นบ่
ใช้เวลาอยู่
ใส่เวลา เออตอนนี้มันง่ายสบาย บาดนี้มันนี่มันปีกมันแม่นบ่นี่
แมนแมนเขารีดมัน
เขารีบแม่นบ่
ค่ะ
ยังได้บ่นี่
แต่บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เลยแม่นบ่เอาไปหยังบาดนี้
ให้งัว
งัวกินแม่นบ่
กิน
โอ้ งัวกิน กินดีปานหยังนอน
ดีแล้ว
แต่ว่าควายเนี่ยท้องอืดเนาะ อืดบ่
บ่บ่จักแล้วมันก็บ่ได้กินหลาย
เออเออ หลังจากนี้แหละก็มาหนึ่งแม่นบ่ นี่คือ หวดหนึ่งเนาะครับเนาะ ยกมานี่หน่อย สวัสดีครับ ใส่เวลาหนึ่งหลายไปไหนหน่อย ใส่เวลาหนึ่งหลายไปไหนโดนมาไหน
บ่แม่นเป็น คำหนึ่งเขาเนี่ย
ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอยู่บ่ค่ะใช้เวลา
ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีทีเออ
แม่น
วันนั้นเขาบอกนี่นั่ง
ใส่เวลา
มันก็หนึ่งหนึ่งให้มันเปลี่ยนสีพู้นแหล้วจั่งได้สึก
วันนั้น
เออ
บอกวันนั้นเอาไป
อ๋อมันเปลี่ยนสีแล้วนี่เนาะเบิ่ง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 เออมันจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวมาเป็นสีนี่เนาะถือว่าใส่ได้แม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะมันเป็นลักษณะ แม่น ค่ะ
โอเคโอเค หลังจากสีเขียวเนี่ยนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอันนี้ก็ห้อมสีเหลืองแล้ว ห้อมสีเหลืองแล้วพี่น้อง ห้อมสี
มึงสักเบิ่ง
ห้อมสีใส่ได้แล้วโอ้
มันเต็มก็เอาทั้งหนาออกไปซักทั้งหนาลง
อันนี้ อันนี้หมายถึงห้อมสิใส่ได้แม่นบ่น้อยเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ห้อมใส่ได้แล้วครับ
ลักษณะสิสิใส่ได้
นี่เออลักษณะนี้นี่ห้อมใส่ได้แล้วห้อมสิห้อมสิสุก
แม่น
เอออันนี้ยังเขียวๆอยู่เนาะนี่เนาะ
แม่น
อันนี้ใส่ได้แล้ว สามเตาสามเตา เตาสองเตาสี่เตานี่สามสิบเอ็ดเตา
เจ็ด
สิบเอ็ดหวด
เจ็ดหัว
สิบเอ็ดหวด อืมเขานี่เขาอยู่นี่บ่หรือเขามาจะใส่
เอาเอาไผเขามัน
ขอไว้เขามัน
เออเขาจะของมันก็มี
อ๋อ
เออมาเห็นนั่นเมมันไผของมัน
อ๋อ
เอาเกี่ยวมาไหนมาไหน
หลังจากนี้แล้วเอามาพักไว้น้อยนึงแม่นบ่น้อย
แม่
แล้วมาโละ
พักพักคือลอกหัวนะคะ
มาขัว
ลอกหัว
ล่อขัว อันนี้คือเครื่องขัวพี่น้องเครื่องขัว ขัวได้เทละจัก กิโล ข้างไปถึงยังคือดำ เออ
คือการ
อัน
แปดหัวเก้าหัว
แปดหัวเก้าหัว
มันหัวเต็มเต็มคือจังซั่นแหละ
อันนี้ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ อันนี้ได้ขัวจักนาทีบัดนี้
เกือบชั่วโมงอยู่บ่
บ่โอ
โดนอยู่เลยค่ะใช้เวลาโดนอยู่
้ ขัว ขัวนี่ขัวให้ให้น้ำมันเบิดเนาะ
แม่น
ให้มันแห้งแม่นบ่
ค่ะ
ขัวให้มันแห้ง แห้งแล้วเอาลงตามเลยบ่หรือไปเอาไปพึ่งเอาไปไปพึ่งซะก่อน
ไปตาก แล้วก็มาพึ่ง
เออ ขัวแล้วก็มาพึ่ง นี่คือพึ่งเนาะครับเนาะพึ่ง
แม่น ให้มันเย็น
โอ้มัน ให้มันเย็น พึ่งให้มันเย็นพี่น้อง
เย็นแล้วไปตำ
เย็นแล้วเจ้าไม่ตามแม่นบ่
แม่ ตำแล้วมาสีได้บัดนี้กำลังสี
โอ้ตามเรามาสีอีก
แม่
เอาเบิ่งพี่น้อง เออให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้ อันนี้คือวิธีการ ขั้นตอนการขัวเนาะครับเนาะ ขัวให้ข้าวแห้งหลังจากหนึ่งมาแล้ว เออก็จะเห็นว่า ตอนนี้ มีเตาขัวอยู่สองเตามีกระทะขัวอยู่สองกระทะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะครับเนาะเออใส่ ไฟฟ้าใส่มอเตอร์ เตาขัวเตาขัวนี่สองเตา หลังจากขัวแล้วใส่เวลาขัวอยู่เกือบชั่วโมงพี่น้องเออ ใช้เวลาขัวอยู่เกือบชั่วโมง หลังจากคั่วแล้วก็มาตากมาพึ่งเนาะครับเนาะเกินมาพึ่ง เออมาพึ่งให้ ให้มันแห้ง แห้งแล้ว
แหงล่อตำ
แล้วแห้งแล้วก็เอาไปตำเออเออแห้งแล้วก็มาตำพี่น้อง
ตำแล้วก็
เออ
ตั้งในซ้ำนี่เนาะเขาออกไป ไปปะ
เอาไปผัดก่อนแม่นบ่หน่อย
กำลังเดี๋ยวคนเทียนให้เบิ่งหรอก
ผัดไป ไปผัดเบิ่งเห็นนะ
นี่เลยนี่
เนี่ยราคามันเปิดแล้วมันเปิด
ตอนนี้เอามาเอามาสีพี่น้องเอามาสี
นี่เอาแกบเอาข้ามออก
เอาแกะมาห้ามเฮาบ่ได้ผัดแม่นบ่นี่
บอบอแค่ทนฟัด
บ่ได้ผัดเลย โอ้
รุนแรง
โอเคโอเค หาเบิ้งพี่น้องบัดเบิ้ง
แกบก็ออกข้างนอกห้ามมันจะออกนี่ เอา ลงหัน กูมีน้ำหนักที่ลงนี่
นี่คือข้าวเมาครับนี่คือข้าวเมา
ตามรอบแรก
แต่ว่ามันเป็นรอบแรกอยู่
ตับสามรอบ
คอยลงมา อันนี้ห้ำพี่น้องห้ำ โอ้ห้ำมอนี่นี่ง่วงกินแซ่บปานนี้ ทุกขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะแทบสิบ่ได้ใส่แห้งคนเลย ทุกขั้นตอนแทบสิบ่ได้ใส่แห้งคนพี่น้อง
โอ้แต่มันหลุดเนี่ยเป็นฟอง
อืม เข้าใจเลย นี่ที่เพิ่งตำรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นเม็ดอยู่ประมาณเป็นเม็ดเขาเขาเมาอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเนี่ย หลังจากนี้แล้วไปตำอีกจักเทือ
ตำเย็นยังอีกสองเทื่อ
ยังอีกสองเทือเทือละจักนาทีบาทเนี่ย หรือเบิ่งเอาบ่
เบิ่งเอา
เบิ่งด้วยสายตาเนาะ เออเบิ่งด้วยสายตาว่ามันสิจังได
มันกะหน้าที่บ่ได้หรอก
โอ้ อืม ห้ามนี่ก็ ไปให้งัว
ไอ้พวกไอ้กล้วยไอ้เป็ดไอ้ไก่มันนั่นแหละไอ้หมูมันนั่นแหละ
โอ้ยมาเป็นตาเสียเถอะ
หอมเลย
หอมดี หมูคำ
อันนี้ให้เจ้าหรือว่าให้เจ้ามาเอานี่
บ่
ขายไปแล้ว
ขายกิโลจักบาทบัดนี้ ห้าม
เมื่อ
หมื่นเท่าไหร่
เฮ้ยห้ามห้ามขายนะห้ามเลย
หมื่นละเท่าไหร่ห้ามหน่อย
ยี่สิบ
หมื่นละสี่สิบ
ยี่
โอ้ก็ขายถูกแท้
รถไหน
นาง ผู้ใดเกิดอยากเฮ็ดก่อนหมู่
โอ้ยที่แรกที่แรกเริ่มต้นก็เข้าเจ้าเฮ็ดอยู่ในบ้านเฮาก็เกี่ยวไปเฮ็ด
เออ เออ
ไปเฮ็ดเท่าเราได้ขาย
เออ
พอได้ขายมา พ่อเราว่ามักเฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้พอเราเลยเฮ็ดให้
พวกนี้รอเองบ่นี่
อย่างเพิ่นรอค่ะ
จ้างคนรอ
ตอนนั้นซื้อมาจากบ้านคำไหล ไปละพันสอง
เงินละพันสอง อืม หัวคนเนาะพี่น้องเนาะ หัวคน พัฒนาไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยตะกี้นี่ ใส่คนต่ำ เออ
ถ้าคนสั่ง ลูกค้าสั่งทางไกลเฮาก็มีบริการมีสุญญากาศเฮ็ดให้พร้อม
อืมโอ้มีการอัดถุงสุญญากาศพร้อมแม่นบ่ แต่กิโลซ้ำเก่าแม่นบ่
คะ
อัดสุญญากาศกิโลจักบาท
หนูบ่ได้คิดค่าค่ะ
บ่แต่ว่ากิโลร้อยหกสิบซ้ำเก่า
บริการ บริการลูกค้า
อืม แล้วอัน ทางในบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันนี่บ่
แม่น
ตัวนี้แม่ ตัวนี้ก็เฮ็ดคือกันแม่นบ่เฮ็ดคือกันหมดเลยแม่นบ่
กัน
อันหมออันสีตัวก็ มีกันบ่
มัน มันเฮ็ดคือกันบ่
บ่ โอ้ ขอทานอืม
มันเห็น อันในบ้านล่ะหนู
ว่าจะซ่อมซ่อมเรื่อยๆเอา
หนูกับผู้ในบ้านล่ะไปเบิ่งอยู่บ้านน้ำไหล
ที่แรกมันก็
เรามาเฮ็ด
บ่ได้หรอกมันก็ซ่อมไปเรื่อยๆมันก็ให้มันแน่นเองมัน เขาก็เบิ่งเอา
อืม
แจ้งไปนำนะ
แต่ว่าตอนนี้โอเคแล้วแม่นบ่เนี่ย
ตัวนี้โอเคแล้วแต่ตัวนี้สิได้เปลี่ยนเนี่ย
ว่ามันพอใจ
เพียงแต่ว่าเฮาสิไปพัฒนาให้มันดีกว่านี้
แม่
ก็น่าให้มันแน่นก็นี้นั่นล่ะ
เออให้มันแน่นให้มันนั่นกว่านี้เนาะ
เฮาฮู้แล้วว่าเหล็กอันใดควรใส่บางใส่หนาบาด
ตัวนั้นมันโยกอยู่
อืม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  อันนี้พ่อเราบ่น้อยนี่
ตำรอบแรกพอแล้วค่ะ
โอ้ตำเราแล้วพ่อแล้วโอ้
ใส่ค่ะเขาตำใส่จนแหลกบ่ได้เดี๋ยวมันมันสิแหนใส่กับกับเขา
เออแม่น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 
มันต้องค่อยฟัดอยู่เรื่อยนะ
เออเพราะว่า เพราะว่ามันก็สิมุนไปเรื่อยแม่นบ่แก่มันสิมุนไปเรื่อยบัดก็สิแหงเข้ากันกับเขา
ห้ามมันแก ให้มันแหนเขาไปในเขา
เออ เออ แม่นแม่นแม่นโอ้เข้าท่า
มันถึงมันจังว่าถึงถึงเวลาแต่ต้องต้องตำสองเทือสามเทือก็ย้อนเนี่ยนะบ่ให้มันแหน
ก็บ่เป็นหยังเนาะตำสองเทื่อสามเทื่อก็บ่เป็นหยังเพราะว่า มันบ่แม่นมันบ่แม่นข้าวสารมันเป็นข้าวนึ่งแล้ว
พอให้เฮาหนึ่ง หนึ่งให้สุกไว้นะ
อืม อืม แล้ววันนี้ ม่วนมาเฮ็ดนำกันนี่คือจังไดบัดนี้
เพิ่นนั่น เพิ่นก็เกี่ยวของเพิ่นมาเฮ็ดก็ขายไปนำกัน
อืม
แต่ว่าของหนูเพิ่นก็สิให้ค่า อุปกรณ์น่ะ
ค่าอุปกรณ์
แม่น ว่าปกติถ้าคนมาจ้างเฮ็ดเนาะ อันเพิ่นมาเฮ็ดปั้นอันนั้นออกก็คิดกิโลละสองบาท
อืม
เอามาหนึ่งมาขัว เกี่ยว คนตำแปดบาท
อืม แล้ววันนี้สมมุติว่าพอเสียวมาให้มันได้จัก แปดกิโลจังซี่เฮาแบ่งๆกันคนละสี่กิโลนี่สิใส่ข้าวหลายปานใด
เขาเขานี่ขึ้นอยู่กับเขา
บ่
เฮาเสร็จเขาเฮานี่บางคนเขารีบก็หลายเขาตรงนั่น
อืม เออเออเออ เออ
แล้วเฮาสิเกี่ยวสองกำมือต่อต่อมัดหนึ่ง
อ่า
มันก็ใส่อยู่แล้วยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบมัดแม่นบ่เออเออเออ
กำ แม่ สามสิบสี่สิบมัดสามสิบมัด้
โอ
บาดนี้ก็แล้วแต่เขาเฮาแล้วแต่น้ำหนักเขาเฮาอีก
อืม
บางคนเขาเขาก็ เขารีบหลาย
เออ
แต่บางคือเฮาเฮ็ดได้
ก็ได้น้อย เออก็ได้น้อย
แต่ผู้นั้นเอามาเท่ากันคือได้หลายแท้แต่ว่าเขาเขามันน้ำหนักดีก็มันตรงหลาย
เออ เออแม่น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 แล้วแม่นแล้วแม่นแล้วซ้ำลงสีนั่นล่ะเฮ้ย
แม่น
เออกระสอบซ้ำกันอยู่
สี สีร่องนี่ว่าได้หลายสีร่องนั้นว่าได้
เออสีลงนี่ว่าได้หลายสีลงนี่ว่าได้น้อยมันบ่แม่นเด้มันอยู่กับเขาอยู่เด้
มันก็อยู่กับเขาเฮาบางเขาบางเขาคนมันก็เป็นเขามากลางหลายเนาะ
เอออยู่กับเขาอยู่แม่น เออ โอ้ยแต่อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นลำซะ เฉลี่ยแล้วปีหนึงนั่น ได้เงินจักบาทน้อยเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณนั่นล่ะ
ได้ ปีมันก็ได้เป็นแสนแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
ระยะเวลาบ่หลายแม่นบ่
เฮ็ดนาเดียวนี่แหละเฮาบ่ได้
ระยะเวลาบ่หลายซ้ำ
ช่วงเขาอันนี้เฮานี่ล่ะหน้าปีเฮา
อืม อืม
เฮาบ่ได้ซื้อเขาเพิ่นมาเฮ็ด
ก็พอได้ใส่ได้สอยเนาะ
ใส่ได้สวย ไอ้น้ำมันนี่ล่ะแล้วแต่ม
ครับสำหรับตัวนี้เนาะครับเนาะเป็นการ ฟีดเนาะครับเนาะเออฟีดแบบสูญญากาศ เออสำหรับส่งทางไกลพี่น้อง หรือว่า เอ่อกลุ่มเพิ่นหรือว่าทีมงานเพิ่น เออ ก็เฮ็ด เฮ็ดได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้ทุกอย่าง อันนี้ ลูกค้าผู้ใดสนใจสั่งก็ สามารถฟีดส่งไปให้ได้ทั่วประเทศเออหรือต่างประเทศก็ได้พี่น้องเพราะฟีดเอานี่ฟีดเอา สุญญากาศออกเบิดเอาอากาศออกหมดนะครับเนาะ อันนี้กิโลหนึ่งพี่น้องกิโลหนึ่งนี่ กิโลร้อยหกสิบบาทค่าฟีดบ่ค่าฟีดค่าถุงนี่ อ่าบ่ขึ้นเนาะครับเนาะเอ่อถือว่าเป็นบริการของกลุ่ม ครับสำหรับคลิปนี้เอ่อพาพี่น้องมาเบิง
เอาอีกสามก่อน
เอ่อพาพี่น้องมาเบิง เอ่อโรงงานที่ ก็พาพี่น้องมาเบิงเนาะครับเนาะอันนี้รอบสองเป็นบ่น้อยเอออันนี้รอบสอง
รอบสองมันก็สิแนมเห็นเม็ดเขา
อืม เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันสิเป็นเห็นเม็ดเขาเนาะพี่น้องเนาะเห็นเม็ดเขาหลายกว่าบาทเนี่ย
แต่ละมื้อก็มันสิบ่เป็นข้าวเม่าให้เฮากินได้ก็คือช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงบ่าย เร็วสุดก็ก่อนเที่ยงหรือว่าเที่ยง ใส่นะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งอ่า วิธีการเฮ็ดข้าวเม่าสมัยใหม่นะครับเนาะถือว่าสมัยใหม่นี่ล่ะเอ่อใส่แห้งคนหน่อยใส่เครื่องจักรของมาแทน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้อง เอฟ ซี ไว้ส่ำนี้ อ่า ในคลิปต่อไปผมก็สิหา แนวดีๆมาฝากมาตอนพี่น้อง อีกคือเก่านะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อใหญ่จ๊อสพาม่วน ครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ